ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราพยายามวันนี้ยังไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ได้เดี๋ยวมะรืนก็ได้มะรืนไม่ได้มะเรื่องก็ได้สักวันต้องได้ ตอนนี้ที่บ้านทำกันอยู่จริงๆก็คือทำอยู่2คนครับพี่เมย์คนหนึ่งปีนี้เข้าปีที่4แล้วครับเริ่มแรกก็จะเริ่มจากเป็นครูสอนผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติตามหมู่บ้านไปเห็นอาจารย์แม่เขาทำผ้าอีโคปริ้นแล้วเกิดถูกใจก็เลยเริ่มศึกษาและลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆครับจนถึงปัจจุบันนี้ เรื่องงานผ้านะสนใจแล้วก็พยายามทำหัดทำมาตั้งแต่อายุ15แล้วเมื่อก่อนก็จะเป็นเด็กเย็บผ้าโหลหัดทำผ้ามัดย้อมหัดทำผ้าบาติกก็ทำมาเรื่อยพอโตพอเริ่มมีความรู้เยอะขึ้นก็เริ่มหัดในอีกขั้นที่ยากขึ้นเพราะตัวเองชอบเกิดจากความชอบแล้วทำไมต้องหัดเองทำไมต้องพยายามคิดเองทำไมไม่ไปเรียนล่ะตอบง่ายๆไม่มีตังค์ก็เลยศึกษาเองจาก YouTube บ้างดูหลายๆคนที่เขาทำแล้วก็ค่อยมาลองมาทำทำผิดไม่เป็นไรทำใหม่หัดใหม่ หลักๆเลยก็จะเป็น อีโค่ปริ้น คือผ้าพิมพ์สีใบไม้จากธรรมชาติสีที่เห็นก็จะเป็นสีจากใบไม้ต้นไม้ดอกไม้ตามธรรมชาติแล้วก็บาติกจากแป้งผสมกับอีโคปริ้นทุกอย่างเป็นสีจากธรรมชาติล้วน 100%
ก็คือหลังจากนั้นถ้าเราแช่ 8 ชั่วโมงหรือข้ามคืนแล้วพอครบกำหนดเนี่ยเราก็จะมาบิดตากนะครับให้แห้งแล้วก็เก็บใส่ถุงซิปไว้ก็คือจะใช้ได้นานนะครับเมื่อถ้าถึงเวลาที่เราจะทำเราสามารถเอามาทำได้เลย ใบไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ
การวางใบสบู่จะวางตรงไหนดูให้แน่ๆก่อนวางแล้วอย่าขยับเพราะว่าพอวางลงไปแล้วยางจากก้านอ่ะมันก็จะติดลงผ้าแล้ว
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรออุณหภูมิจากหม้อนึ่งขึ้น100 องศาเราจะทำการใส่ลงในหม้อ ก็คือหลังจากที่เราทำการนึ่งเราออกจากหม้อมาแล้วแล้วก็แกะใบไม้ออกได้เลย
เราจะตากอย่างนี้ไว้3วัน ไม่
อ๋อเหรอ
ครับตากในที่ร่ม3วันยังไม่ต้องซักยังไม่ต้องล้างตากในที่ร่ม 3 วันแล้วเราถึงจะทำการมาซักล้างแล้วก็ฟิกสีด้วยน้ำเกลืออีกทีหนึ่งครับเพื่อเป็นการให้สีฝังลงเส้นใยผ้าเวลาซักจะได้ไม่ตกไม่หลุด
ให้สีมันเซ็ตตัวในผ้า
ผ้าทอน่ะเป็นอีกงานหนึ่งที่ชอบแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้หัดผ้าที่ทอก็จะเป็นผ้ายกดอกสาเหตุที่ทำผ้ายกดอกเพราะว่าตัวเองตาบอดสีเนื่องด้วยผ้ามัดหมี่จะต้องขยับช่องเส้นฝ้ายที่เป็นสีสีที่เรามัดให้มันตรงกันมองไม่เห็นก็เลยเลือกที่จะหัดเป็นผ้ายกดอกมารวบรวมตังซื้อกี่มือสองแล้วก็ศึกษาข้อมูลจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็เลยทำเป็นในทุกขั้นตอนการทอผ้า ผ้าทอผ้ายกจะเป็นผ้าทอที่ยากที่สุดในตระกูลผ้าทอผ้ายกผ้าจกผ้าขิดพวกนี้จะเป็นผ้าประเภทเดียวกันแต่ว่าจะต่างกันที่กรรมวิธียกฝ้ายเวลาทอเขาจะทอจากหน้าผิดหน้าที่ถูกสวยๆจะอยู่ด้านล่างบางจังหวัดที่เขาทอผ้ายกกับผืนหนึ่ง 3-4 เดือนเลยนะ หนูเห็นแล้วใช่ไหมกว่าพี่จะได้แต่ละ แถวแต่ละแถวแล้วกว่าจะได้เป็นผืนเนี่ย ตาเนี่ยบอดสีนานละคือมองเห็นสีไม่ชัดอะตั้งแต่เล็กแล้วเวลาใครถามนี่สีอะไรจะตอบไม่ถูกมันมัวจนมองไม่รู้เนี่ยนั่งมองอยู่อย่างเงี้ยถ้าหลับตาข้างหนึ่งก็จะไม่เห็นหรอกว่าหน้าหนูเป็นยังไงแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาพี่พี่อยากรู้สีอะไรพี่หันไปถามพี่เมย์ว่าอันนี้สีอะไรหยิบได้สีนี้ให้หน่อยไม่จำเป็นต้องเลือกเอง หรือถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างๆก็แค่ขอช่วยเพื่อนพี่ไม่ได้มองว่าพี่มองเห็นตาข้างเดียวแล้วเป็นปัญหาแล้วพี่ทำงานไม่ได้ตาพี่มองเห็นข้างเดียวชัดข้างเดียวพี่ก็ยังนั่งแกะบล็อกกระดาษเพื่อจะมาทำบาติกจากแป้ง ก็ทำได้ถึงพี่จะเป็นมีโรคประจำตัวเดินไม่ค่อยไหวเป็นเบาหวานไตวายตามองไม่เห็นแต่พี่ก็ไม่ใช่คนพิการ ฉะนั้นปัญหาพวกนี้ถ้าเราคิดว่ามันเป็นปัญหามันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าเรา enjoy กับมันไปเรื่อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่เห็นซีเรียสเลย